สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ สาม สาขาด้วยกันนะคะสำหรับเบอร์โทรเซลล์ติดต่อทั้ง สาม สาขา กุ้งจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้เลยนะคะ ถ้าไม่ใช่เบอร์ทั้งหมดตรงหน้าจอนี้นะคะ ก็จะเป็นมิจฉาชีพนะคะ ลูกค้าต้องระวังกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะมาทำคลิปโละสต็อกตัวอุปกรณ์ต่อพ่วงมือ สอง ราคาแบบถูกๆ ราคาเหมาเหมาซื้อตัวเดียวก็ได้ราคาเหมากันเลยนะคะ จะซื้อไปขายก็ดี จะซื้อไปขายไปใช้ก็คุ้มนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวกุ้งจะเริ่มกันที่ตัวโรตารี่นะคะของรุ่นเมตรหกสิบนะคะสำหรับใส่รถตัว สามสิบสอง แรง สามสิบสี่ สามสิบหก นะคะ แล้วก็ สี่สิบ เป็น อาร์ เอส หนึ่งหกสาม ดี นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าดูสภาพไปเลยนะคะ สภาพตามนี้เลยนะคะ เราขายตามสภาพนะคะ มีมียอยด้วยนะคะตัวนี้นะคะ ไปตามนี้เลยนะคะ ราคา สองหมื่น บาทค่ะลูกค้า กุ้งกุ้งจะพยายามเอารายละเอียดให้ครบนะคะ อ่า เพราะว่ากุ้งไม่มีเวลาทำรูป นะคะ แล้วก็ตัวถัดไปเลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่น หนึ่งแปดศูนย์ นะคะสำหรับรถ สี่สิบเจ็ด แรง สี่สิบห้า แรง หรือ ห้าสิบ แรงนะคะ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ นี่เลย นะคะ สภาพ กุ้งจะพยายามให้ดูให้ชัด ให้ลูกค้าเห็นให้หมดนะคะ ใบยังใช้ได้อยู่นะคะ ลูกค้า อ่า มียอยให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ นี่เลยรุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์ นะคะ ตัวถัดมานะคะเป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสี่ นะคะ ดูใบใบเต็มนะคะ ลูกค้าสภาพ มียอยนะคะ สภาพไปตามนี้เลยนะคะ นี่เลย มีรอยผุแต่ว่าทุกอย่างยังโอเคอยู่นะ ใช้งานได้ปกติค่ะลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เอาให้ละเอียด นะคะ ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ไปตามนี้นะคะ ขายตามสภาพนะคะ ถัดมานะคะ เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า นะคะ เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า สภาพสวยงามมาก สวยมากๆ ลูกค้า สี่หมื่นสองพัน ค่ะ สี่หมื่นสองพัน นะคะ ลูกค้า ไปพร้อมยอยตัวนี้ ดูใบ ใบแบบ รถแบบไม่ค่อยได้ใช้งานมานะคะ ใบ แบบมัน เออ ใบเหลืออยู่นะคะ ลูกค้า สภาพสวยนะคะ ตัวนี้ สี่หมื่นสองพัน ค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะคะ สภาพโครงอะไรสวยหมดนะคะ แต่ขาสกีไม่มี ใบก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่สภาพภายนอกสวย สามหมื่นสองพัน บาทนะคะ ถัดมาเป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ สามหมื่นแปดพัน นะคะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี สภาพสวยนะคะ นี่เลย ไปตามสภาพนี้เลย ใบดี ใบยังดีอยู่นะคะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี สามหมื่นแปดพัน นะคะ ถัดมาค่ะเป็น ดี พี สองสองสาม ซี นะคะ ตัวนี้ใส่กับตัวเอ่อเป็นผานสามนะคะ ใส่กับรุ่น สามสอง สามสิบ สามสี่ ใส่ได้หมดสภาพสวยใบเต็มนะคะ อ่า สองหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ ดี เอช สองสองห้า ซี นะคะ ดี เอช สองสองห้า ซี ที่ร้านเรามีหลายตัวเลย ติดกับ สามสองแรง สามสิบแรง หรือจะใส่ที่ สามสิบสี่ แรงก็ได้นะคะ คือสภาพสวย เนี่ย สองตัวเนี้ยให้ไปเลยตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สภาพคืออันเนี้ยมันแค่มีฝุ่นนะคะ จริงๆมันคือสวย สีส้มสวย ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นผานห้าใบนะคะ หมื่นสามพัน ใส่กับรถ สามสิบ แรง สามสอง แรงใส่ได้ สามสี่ แรงก็ใส่ได้ ใบยัง ใบยังเต็มอยู่ใบดีอยู่นะคะ ลูกค้า หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ ส่วนถัดมานะคะ ตัวนี้ก็ให้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเหมือนกัน ใส่กับรถรุ่น สามสี่ สามหก สี่ศูนย์ ใส่ได้หมดนะคะ เอ่อ ห้าใบ ดูสภาพ ดูตรงนี้กุ้งก็ว่าก็ละเอียดแล้วนะ ก็พยายามจะให้ดูให้ละเอียดนะคะ แบบนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นผานพวนใส่กับรุ่น สามสอง ใครกำลังมองหาผานพวนติดกับรุ่น สามสอง นะคะ D เอ่อ ดี เอช สองสองห้า ซี นะคะ ที่ร้านเรามีหลายตัวเลย หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนตัวนี้ ดี เอช สองศูนย์ห้า เอ นะคะ ติดกับรถ บี สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด ใครกำลังมองหาอยู่สภาพสวยแบบนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ นี่สภาพสวยติดรถมากับหลักร้อยชั่วโมงค่ะ ใบเต็มมาก ใบเต็มจริงๆ ลูกค้าดูสวยค่ะ ใบขี้เมาก็สวยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้ให้ไปเลย หมื่นสามพัน นะคะ ส่วนตัวนี้ แปดพัน บาท นี่ค่ะ แปดพัน บาท แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้ขาย แต่ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามมาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะดูให้อีกทีนึงนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้มีราคา แต่เผื่อใครสนใจผานสี่ติดรถ แอล ห้าสิบ แอล สี่สิบเจ็ด นะคะ รุ่น ดี พี สองสองสี่ สภาพสวยนะคะ ส่วนตัวนี้ ดี เอช สองสองห้า ซี ตัวนี้ ดี เอช สองสองห้า ซี นะคะ ทั้งสามตัวนี้ให้ไปเลยตัวละ หมื่นเก้าพัน ลูกค้าสนใจตัวไหน บอกมาเลยค่ะ มีตัวไหนอีก อ่ะ รุ่นนี้ ดี เอช สองศูนย์ห้า เอ นะคะ สภาพดูไปที่มาเต็มนะคะ หมื่นห้าพัน ค่ะ สภาพแบบสวยๆ สภาพใบเต็มนะคะ ตัวนี้สปริงหายไปไหน ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ดี พี สองสองสาม ซี ถ้าตรงรุ่นก็จะเป็น สามสองแรงนะคะ แต่จะไปใส่ สามสี่ สามหก ก็ได้นะคะ มันก็ใหญ่อยู่ คือสภาพสวยมากดูสิ ขนาดมีฝุ่นสีส้มส้มส้มสวย ติดมากับรถ เอ่อ หนึ่งร้อยชั่วโมงนะคะ สองหมื่นสองพัน บาท แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีเยอะเลยค่ะ ดี เอช สองสองห้า ซี สองหมื่น บาท อันนี้ สองหมื่น บาทนี่มันแค่แบบไม่ได้ล้างไว้นาน ส่วนตัวนี้นะคะ ดี พี สองสองสี่ อี สวยมาก แต่ไม่มีราคาติดสงสัยเฮียยังไม่ให้ขาย แต่ถ้าลูกค้าสนใจโทรหากุ้ง เผื่อกุ้งอยากขายทุกตัวค่ะ อันนี้เป็นผาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ผานสี่ สวยมาก อันนี้ติดมากับรถ สามร้อย ชั่วโมง รุ่น แอล สี่สิบ ค่ะ สวยมากจริงๆ ส่วนตัวนี้เป็นผานสามนะคะ ขอติดกับ แอล สามสี่ แอล สาม หกหมื่นแปดพัน บาท สภาพถือว่าดีอยู่นะคะ อ่า ถัดมานะคะ ตัวไหนอีก อ่ะ ตัวนี้ ดี พี สองสองสี่ อี นี่ ตัวนี้เฮียเขาขาย สองหมื่นห้าพัน สภาพยังดีอยู่นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพาดูสภาพ สองหมื่นห้าพัน ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นใบยี่สิบสองนิ้ว โครงสำหรับติด แอล สามสิบหก แอล สามสิบสี่ ส่วนตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับติดรถ แอล สี่สิบห้า นะคะ ส่วนตัว เอิ่ม ตัวนี้ก็สำหรับติดรถ แอล สี่สิบห้า นะคะ นี่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้า พาดู พาดูทั้งหมด จะมีรอยเชื่อมตัวเนี้ย แต่เนี่ยขายตามสภาพเนี้ยไป แต่ตัวเนี้ยคือแบบมันใช้งานได้แล้ว เหมือนเจ้าของเก่าเขาซ่อมมาแล้ว ใช้งานได้แล้วค่ะ อ่า ตัวนี้เฮียเขายังไม่ขาย แล้วก็จะมีตัวนี้ เป็นผานสามนะคะ หมื่นห้า ดูสภาพใส่ติดรถสามสี่ได้เลยตัวเนี้ย หมื่นห้านะคะ หมื่นห้า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผานห้าติดกับสามสิบสองแรง สองหมื่นนะคะ มีหลายตัวสนใจตัวไหนเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นผาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สี่ หก หก ใบ ผานหกใบนะคะ ผานหกใบผานใหญ่ติดรถรถรุ่น เอ็ม แปดห้า นะคะ เอ็ม เก้าห้า ละลดจาก สามหมื่นเหลือ สองหมื่นห้าพัน นะคะ ดูจากสภาพ แล้วก็ตัวนี้หนึ่งอันนี้ก็จะเป็นผานห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผานห้าสำหรับรุ่น เอ่อ ดี เอช สองสองห้า อี นะคะ ติดรุ่น แอล สามหก แอล สี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้ สองหมื่น บาท สภาพ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงอื่นอีก ตัวนี้ก็จะเป็นผานพรวนนะคะ ผานพรวนนะคะ ของของรุ่นนั้นก็จะราคา สองหมื่น นะคะ สภาพสวย แล้วก็ตัวนี้ เป็นผาน หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่ ใบเต็มนะคะ เอ่อติดกับรุ่น แอล สามหก แอล สี่ศูนย์ ได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้ หมื่นห้าพัน ผานสามนะคะ หากลูกค้าสนใจตัวไหนนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ